สวัสดีครับผมสุภาผลง,งานนะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองดินแดงตําบลเมืองน้อยอําเภอวังบุรีจังหวัดร,ร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนําผลิตภัณฑ์ดีๆของบริษัทคอริน่าในเืัวที่ใช้ในการเกษตรนะครับโสมแดงครับโสมแดงบวกอะมิโนอาหารพืชจุลินทรีย์ชีวภาพสาก100ัดร้อเปเซใช้ได้กับพืชทุกชนิดลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับผมใช้แล้วไม่มีผิดหวังนะครับผมโอเคครับ